เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องไปมุ่งหน้าสู่แสน sub
ช่วยกด sub ให้พวกเราด้วยนะครับ ตามสถิติของ NBA Mania แล้วเหลืออีก 30.9% ครับที่ดูพวกเราอยู่แต่ยังไม่ได้กด sub ดังนั้นพวกเราจึงต้องขอทุกวันครับ 30.9% ตรงนี้แหละ จะทำให้พวกเราไปสู่แสน sub ได้ครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ
วันนี้นะคะมีบาสทั้งหมด 10 คู่ค่ะ มีแต่คู่มันๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยค่ะ Dallas Mavericks ออกไปเยือน Atlanta Hawks
สำหรับเกมคู่นี้นะครับถือเป็นการเจอกันของนักกีฬาบาสในอนาคตไกลทั้ง2คนครับนั่นคือลูก้าดอนชิกกับ Trae Young ทั้ง2คนเนี่ยมีความผูกพันกันตั้งแต่การดราฟต์ปี 2018 เลยนะครับเพราะว่าแต่ละทีมของทั้ง2คนเนี่ยมีการตกลงเจรจา
ค่ะ
แล้วก็มีการแลกการเทรดกันเกิดขึ้นครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆในวันดราฟต์ปี 2018 เนี่ยครับหมวกของ Trae Young เนี่ยจะเป็นหมวก Dallas Mavericks
อ่าฮะ
ในขณะที่หมวกของลูก้าดอนชิชเนี่ยจะเป็นหมวกของ
ค่ะ
Atlanta Hawks และสุดท้ายทั้ง2ทีมทั้ง2คนเนี่ยก็สลับกันครับโดยที่ทาง Dallas Mavericks เนี่ยเพิ่มสิทธิ์ draft ปี 2019 ให้กับ Atlanta Hawks อีก 1 สิทธิ์นะครับเพื่อที่พวกเขาจะได้ตัวลูก้าดอนชิชไปครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะทั้ง2ทีมเนี่ยเขาก็ happy กับการตัดสินใจครั้งนั้นนะครับเพราะว่าทั้ง2คนเนี่ยโอ้โหมีผลงานที่ดีคนละแบบลูก้าก็สุดยอดอีกแบบนึงเทรยังก็สุดยอดอีกแบบนึงทั้ง2ทีมมีความสุขครับแต่พอเปิดเกมมาวันนี้ครับสำหรับ
ค่ะ
Dallas Mavericks ที่เพิ่งแพ้มา 6 เกมรวดนะครับพวกเขาต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่งครับซึ่งวันนี้พวกเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างรัดกุมมากๆครับมีอยู่
ใช่ค่ะ
3 อย่างนะครับที่น่าสนใจในเกมวันนี้ครับเริ่มอย่างแรกเลยนั่นคือเปิดเกมมาวันนี้เนี่ยพวกเราเห็นความกระตือรือร้นในการเล่นของ Dallas Mavericks แบบชัดเจนมากๆครับความมุ่งมั่นต่างๆเนี่ยในส่วนของเกมรุกเนี่ยพวกเขาได้ลูก้าดอนชิกครับวันนี้เนี่ยแม้ว่าในการยิงภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาจะยังยิงไม่ค่อยดีครับโดยเฉพาะ3คะแนนเนี่ยแต่ด้วย body ที่ใหญ่กว่าของเขาเนี่ยเวลาลุยเข้าไปเปิดพื้นที่ทำแต้มของตัวเขาเองเนี่ยมันได้เปรียบการ์ดฝั่งตรงข้ามมากๆครับเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างใหญ่กว่า
ค่ะ
และไม่ว่าจะเป็นการสร้าง play กับเพื่อนครับวันนี้ทำให้เกมของ
อ่าฮะ
Dallas Mavericks เนี่ยค่อนข้างไหลลื่นมากๆครับวันนี้กดไปถึง 14 assist และไม่ใช่แค่ลูก้าคนเดียวครับคู่หูของเขาชาวยุโรปอย่างคริสแตปปอซิงกิสวันนี้ก็มาครับแม้ว่า3คะแนนจะไม่ทำงานก็ตามแต่วันนี้ยังมีส่วนร่วมกับเกมตลอดต่อเนื่องจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound ใต้แป้นการเก็บแต้มการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษต่างๆเนี่ยวันนี้ถือว่าคริสแตปปอซิงกิสเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นครับในการเล่นมียัดห่วงหนักๆงามๆเนี่ยวันนี้แฟนๆเนี่ยเชื่อว่าเห็นแล้วจะน่าสบายใจมากขึ้นอีกนิดนึงฮะและความกระตือรือร้นที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่เกมรุกอย่างเดียวนะครับเกมรับด้วยครับวันนี้เนี่ยเปิดเกมมาเนี่ยพวกเขาเล่นเน้นเกมรับใส่
อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
Trae Young ครับทำให้
ค่ะ
Trae Young เนี่ยมีเกมที่ลำบากที่สุดครับไม่ให้มาปล่อยยิง3คะแนนจากโลโก้ง่ายๆไม่ให้ข้ามเข้าไปทำแต้มง่ายๆนี่คือสิ่งที่ทาง
ค่ะ
Dallas Mavericks เนี่ยเขาวางงานมาดีจริงๆ ศึกษาเทปมาอย่างดีเลยว่าต้องเล่นแบบนี้ใส่ Trae Young ครับเพื่อให้ Atlanta Hawks เนี่ยสะดุดและก็ไม่ไหลลื่นพวกเขาทำได้ดีจริงๆและอย่างที่2ในวันนี้ที่น่าสนใจมากๆของ Dallas นั่นก็คือผู้เล่นตัวสำรองทีเด็ดครับเขาขยับเอาทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยไปเป็นบทบาทสำรองนะครับและขยับเอาแม็กซี่ครีเบอร์เนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่น5ตัวแรกอย่างที่บอกนะครับว่า
อือฮึ
ในรอบ 400 กว่าวันเนี่ยตอนนี้ผู้เล่นของ Dallas Mavericks เนี่ยกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งไม่มีการบาดเจ็บ ไม่มีเจอไวรัสโควิด -19 เล่นงานครับเขาเอาแม็กซี่ครีเบอร์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะช่วยในเรื่องของเกมรับการ rebound กับปอซิงกิสนะครับแล้ววันนี้ก็ทำให้ปอซิงกิสเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้นตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะการเล่นเกมรับการ rebound ต่างๆสำหรับทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์นะครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นบทบาทตัวสำรองก็ตามเขาก็มีผลงานที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการเล่นเกมสวนกลับเกมเร็วต่างๆเนี่ยวันนี้ช่วยงาน Dallas Mavericks ได้เป็นอย่างดีครับและสิ่งดีๆอย่างที่ 3 ในเกมวันนี้ที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับนั่นคือการเล่นในช่วง quarter ที่ 4 ครับซึ่งมันเป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับของ Dallas Mavericks ในช่วงที่ผ่านมาที่พวกเขาแพ้แพ้แพ้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 4นำอยู่ดีๆสุดท้ายแพ้ไป
ค่ะ
วันนี้พวกเขารัดกุมมากๆครับโดยเฉพาะช่วงที่ลูก้าเนี่ยไปพักนะครับพวกเขาไม่ปล่อยให้ทาง Atlanta Hawks เนี่ยกลับมาได้เลย ทั้ง 2 ทีมนะครับต่อสู้กันได้อย่างสนุกมากๆครับผลัดกันนำผลัดกันตาม 10 ครั้งนะครับเสมอกันอีก 16 ครั้ง ถือว่าวันนี้เนี่ยบทเบียดกันจริงๆ แต่มันเป็นช่วงท้ายครับที่ Dallas Mavericks เนี่ยได้ run อยู่ชุดหนึ่งครับและพวกเขาก็ประคองตัวเข้าป้ายเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับลูกาดอนชิกครับ 27 แต้ม 8 rebound 14 assist ครับ เกือบจะเป็น triple double อีกครั้งนะครับ field goal 40%แต่ 3 คะแนนอย่างที่บอกครับไม่ค่อยดีครับ วันนี้ยิง 5 เข้า 1 20%เท่านั้นคริสแตปปอซิงกิสครับ 24 แต้ม 11 rebound 2 assist เป็น double double นะครับ field goal 50%นี่ก็ 3 คะแนนไม่ค่อยดีครับ ยิง 6 เข้า 1 16.7%เท่านั้นสำหรับฤดูกาลนี้นะครับในยามที่พวกเขาเอาตัวทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยไปเล่นเป็นบทบาทตัวสำรองทีเด็ดเนี่ยนะครับพวกเขาชนะ 3 แพ้ 1 นะครับแม้ว่าตัวทีมฮาร์ดเวย์รวมไปถึงทุกคนนักกีฬาทุกคนใน NBA เนี่ยอยากจะเป็นตัวจริงกันทุกคนครับแต่มันจะต้องมีการเสียสละในทีมแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีผู้เล่นอีกสักคนหนึ่งครับที่เป็นแบบเหมือน star ตัวที่ 3 แต่ต้องมาเป็นบทบาทตัวสำรองแบบนี้เนี่ยแต่เขาก็ยอมเสียสละนะครับแล้วเขาก็ทำผลงานของเขาได้ดี นี่คือตัวอย่างของนักกีฬาอาชีพครับไม่ว่าบทบาทอะไรก็ตามเนี่ยที่โค้ชมองว่าถ้าเกิดคุณทำตามแบบนี้นะมันจะส่งผลให้ทีมเนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้นเขาก็ทำและเขาก็ทำได้ดีนะครับมันจะเป็นการยิงการข้ามการเอาฟาวล์ต่างๆเนี่ยถือว่าทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยรักษาบทบาทแล้วก็เสริมทีมได้อย่างดีจริงๆครับและในเกมวันนี้ชัยชนะในวันนี้เนี่ยทำให้ทีมของพวกเขาหยุดสถิติการแพ้ 6 เกมรวดเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือว่าน่ายินดีจริงๆสำหรับศึกระหว่างเทรยังกับลูก้าเนี่ยทั้ง2คนนี้เจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งนะครับตอนนี้เป็นลูก้าชนะ 3 แพ้ 2 เดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นทางเทรยังไปเยือนดัลลัสแมฟเวริกบ้าง
อืม
เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับว่าเทรยังจะเอาคืนได้ไหมจะตีเสมอเป็น 3-3 ได้หรือเปล่า 2 คนนี้เนี่ยจะต้องเจอกันต่อสู้กันไปยังอีกยาวนานมากๆครับใน
อ่าฮะ
NBA เพราะว่าทั้ง 2 คนนี้นะครับอายุใช้งานใน NBA เนี่ยอีกเป็น 10 ปีครับเราได้ชมกันอีกยาวๆเลยครับและหลังจากที่จบเกมเนี่ยครับทางนักกีฬาเนี่ยก็ต้องให้สัมภาษณ์กับสื่อพอให้สัมภาษณ์กับสื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพวกเขาก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องนะครับเดินทางกลับดัลลัสเตรียมตัวรับการมาเยือนกับ
จริงค่ะอืม
Golden State Warriors ในเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับพรุ่งนี้ครับ 7:30 น.เรามารอชมการต่อสู้ระหว่างลูกาดอนชิกกับสเตฟเฟนเคอรีครับพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ ในฝั่งของ Atlanta Hawks เกมนี้พวกเขาจะยังคงไม่มีอองเยกาโอคองบู rookie draft อันดับ 6 อีกเกมหนึ่งเนื่องจากมีอาการเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายซ้ายต้องพักไปก่อนนะคะ เพราะถ้าเอ็นร้อยหวายฉีกมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยค่ะ
โหแย่เลย
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะคะอองเยกาเนี่ยเขาสามารถลงสนามแค่ 5 เกมเท่านั้นโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอด เปิดเกมมาในวันนี้ค่ะแน่นอนเนี่ยค่ะทาง Dallas Mavericks เนี่ยก็กดดันเกมรับใส่เทรยังทำให้เทรยัง เล่นยากรวมถึงคนอื่นๆในทีมยังดีค่ะที่ได้ดาริโนแกริเนลลี่ช่วยทำแต้มในช่วงแรกค่ะทำให้ฮอคส์สามารถเกาะแต้มไปได้ พอมาใน quarter ที่ 2 ค่ะเทรยังเนี่ยก็เริ่มเร่งเครื่องถึงแม้วันนี้การยิง 3 คะแนนจะไม่ค่อยดีก็ตามค่ะ
อืม
แต่เขาก็ได้จอห์นคอลลินค่ะที่ช่วยทำแต้มทั้งวงในแล้วก็วงนอกทำได้ดีจริงๆนะคะ เกมนี้ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีสำหรับตัวเขาเอง ร่วมกับเควินเฮอร์เดอร์ค่ะที่วันนี้เนี่ยช่วยเทรยังในการทำแต้มแล้วก็สร้าง play ให้กับเพื่อนได้ดี หันไปมองในส่วนของคลินต์คาเพล่าค่ะวันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากค่ะ แต่ก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในการ rebound เก็บแต้มใต้แป้นค่ะ แล้วก็รอจบแต้มจากการส่งจากเพื่อนได้ดี
อืม
จากที่บางช่วงเนี่ยฮอคส์ตามอยู่ถึง 15 แต้มพวกเขาก็พยายามไล่นะคะ จนกระทั่งขึ้นมานำได้ แต่เสียดายค่ะในช่วงท้ายเกมเนี่ยเจอดัลลัสแมฟเวริกส์ run ชุดใหญ่พวกเขาไล่ตามไม่ทันจริงๆทำให้วันนี้ค่ะ ก็พ่ายแพ้ไปและผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ จอห์นคอลลิน 35 แต้ม 12 rebound 1 assist field goal 76.2% 3 คะแนนยิง 4 เข้า 3 ค่ะ 75%เยี่ยมจริงๆ เควินเฮอร์เดอร์ 21 แต้ม 5 rebound 10 assist field goal 53.3%จบเกม Dallas Mavericks บุกมาเอาชนะ Atlanta Hawks 122-116 ถึงแม้จะแพ้ไปในเกมนี้ค่ะ แต่คลินต์คาเพล่าเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติให้กับตัวเองต่อไป นั่นก็คือการทำ rebound อย่างน้อย 10 ครั้งนะคะ 17 เกมติดต่อกันของตัวเขาเอง ถือว่ามากที่สุดใน NBA ฤดูกาลนี้ค่ะ ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของทีม Atlanta Hawks นะคะ ก็จะมี Dwight Howard ค่ะที่ทำไว้ 19 เกมติดต่อกัน
อืม
ตอนนี้ค่ะคลินต์คาเพล่านะคะได้แค่ 3 เกมเท่านั้นก็จะสามารถก้าวข้าม Dwight Howard เป็นที่ 1 ตลอดกาลของทีม Atlanta Hawks ค่ะ เรามารอลุ้นกันเขาจะทำได้ไหม
อืม
และสำหรับเกมหน้าค่ะ พวกเขาจะต้องแข่งแบบ 2 วันติดในวันพรุ่งนี้เจอของแข็งสุดๆยูทาห์แจ๊สทีมอันดับหนึ่งของลีกในขณะนี้ค่ะ 7 โมงครึ่งเราไปต่อที่ซานแอนโทนิโอ spurs เปิดบ้านรับการมาเยือนของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ
เรามาดูทีวูฟกันบ้างนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ผิดหวังจริงๆครับในเกมวันนี้เนี่ยนะพวกเขายังคงไม่มีผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของทีมครับนั่นคือคาร์ลแอนโทนีทาวครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 นะครับแล้วก็ต้องเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลครับยังไม่รู้ว่าทางทีมแล้วก็ทาง NBA เนี่ยเขาจะต้องประสานกันนะครับแล้วก็จะบอกว่าสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ตอนนี้นี่ยังไม่รู้เลยครับโอ้โหพักไปยาวมากๆในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวเพิ่งลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง4เกมเท่านั้นนะครับในช่วงนี้เนี่ยครับคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยเขาเจอปัญหาชีวิตมากมายแล้วครับหลังจากที่คุณแม่ของเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตจากไวรัสโควิด
ใช่ค่ะ
-19 และตอนนี้เนี่ยตัวเองก็มาติดเหมือนกันเขาถึงบอกเสมอเลยนะบอกทุกคนตลอดที่เขารู้จักหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขามีโอกาสเนี่ยเขาบอกเลยว่าอย่าประมาทไวรัสโควิด -19 มีโอกาสก็รักษาระยะห่างใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับล้างมือบ่อยๆมันยังคงอยู่กับเราอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยและในช่วง10เกมหลังสุดนะพวกเขาแพ้ไปถึง8เกมนะครับชนะแค่2เท่านั้นถือว่าโอ้โหผิดหวังมากๆครับแม้ว่าวันนี้จะไม่มีอดีต draft อันดับหนึ่งแต่พวกเขายังมี draft อันดับหนึ่งในปัจจุบันอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับช่วยทีมได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นผู้เล่น5ตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการเล่นของเขาเนี่ย ยังคงทรงพลังนะครับมันจะเป็นการข้ามการ
ค่ะ
first step จังหวะต่างๆ เวลาเข้าทำแต้มเนี่ยเขาถือว่าเขามีศักยภาพมากๆ แต่ในส่วนของเรื่องการยิงเนี่ยครับยังคงเป็นปัญหาบรรดา rookie ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงนักกีฬาบาสที่อายุน้อยๆเนี่ยกำลังขามันมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามการกระโดดยัดห่วงต่างๆเนี่ยพวกเขาในสปริงแบบโอ้โหปลิวมากๆ แต่จะมีน้อยคนเท่านั้นครับที่จะสามารถยิงดีๆ ดังนั้นเนี่ยในจุดนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขายังต้องสะสมประสบการณ์ต่อไปนะครับแล้วก็พัฒนาการยิง เพราะว่าการยิง 3 คะแนนการยิงระยะกลางต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆในการเล่นบาสปัจจุบัน แม้ว่าในภาพรวมทั้งหมดในการยิงของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยเขาก็ยังมีส่วนร่วมกับเกมได้อย่างต่อเนื่องครับและอีกคนหนึ่งที่ช่วยงานทีวูฟได้ดีในวันนี้นะครับนั่นคือมาลิกบีสลีย์ครับที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาแสดงศักยภาพในการทำแต้มให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเขาสามารถทำได้ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 3 นะครับในการทำแต้มเฉลี่ยของทีม เป็นรอง D'Angelo Russell แค่นิดเดียวเองครับแค่แบบ 19.7 กับ 19.9 แค่นั้นเอง ในส่วนของ D'Angelo Russell เนี่ยครับนี่คือปัญหาแฟนๆทุกคนของทีมเนี่ยอยากจะเห็นผลงานที่มันร้อนแรงครับของเขาคล้ายๆกับตอนที่เขาอยู่บรุกลินเนสแต่พอย้ายเข้ามาอยู่กับทีวูฟปุ๊บเนี่ย
อืมใช่ค่ะ อือฮึ
ในยามที่ไม่มีคาร์ลแอนโทนีทาวแบบนี้เนี่ยแฟนๆอยากจะให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแบบชัดเจนจริงๆพยายามยิงพยายามลุยให้มันมากกว่านี้
อืมใช่ค่ะ
แต่เขาก็ยังคงไปไม่ถึงจุดนั้นจริงๆครับนี่คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยค่อนข้างเซ็งทีวูฟในวันนี้นะครับถือว่าออกตัวได้ดีในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีกว่าบางช่วงในนำถึง
อือฮึ
16 แต้มเข้าสู่ quarter ที่ 3 ก็ยังต่อสู้ได้ดีครับไม่ยอมให้ spurs เนี่ยก้าวขึ้นมานำได้เลย แต่พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 4 เท่านั้นเนี่ยแหละครับความพังมันก็มาเยือนจริงๆครับ พวกเขาโดน spurs เนี่ย run เป็นชุดชุดใหญ่มากๆครับ 22-7 อยู่ดีนำอยู่ดีๆเนี่ยโดนกลับมาแซงเฉยเลยครับ และพอโดน spurs กลับมานำปุ๊บเนี่ยนะครับด้วยศักยภาพของผู้เล่นในทีม ด้วยประสบการณ์ของผู้เล่นในทีมเนี่ยยังไงก็เป็นรอง spurs ครับ พวกเขาสู้ไม่ได้จริงๆ สุดท้ายแพ้ไปอย่างน่าผิดหวังครับ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับมาลิกบีสลีย์ครับ 29 แต้ม 6 rebound 1 assist field goal 66.7% 3 คะแนนยิง 8 เข้า 4 50%นะครับ วันนี้ทำได้ดีครับ D'Angelo Russell ครับ 20 แต้ม 2 rebound 5 assist field goal 40%ครับ แต่ 3 คะแนนไม่ดีเลยครับ ยิง 7 เข้าแค่ 1 ครับ 14.3%เท่านั้นสำหรับการแข่งขันที่มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟมาเยือนซานแอนโทนิโอ spurs แบบนี้นะครับ พวกเขาเจอกันทั้งหมดเนี่ย 62 ครั้งนะครับ ทีวูฟชนะได้เพียง 10 ครั้งเท่านั้นครับแพ้ spurs ไปถึง 52 ครั้ง เรียกว่าผูกปีแพ้ได้เลยครับ แทบจะไม่ชนะเลยเวลามาเยือน spurs เนี่ยในช่วงหลังโดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยแหละครับ และด้วยความที่พวกเขาเนี่ยนะครับไม่มีคาร์ลแอนโทนีทาวยาวๆแบบนี้เนี่ยการที่จะคว้าชัยชนะในแต่ละเกมเนี่ยมันยากแสนยากจริงๆครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับว่าทำไมแฟนๆของทิมเบอร์วูฟเนี่ยถึงน้อยมากๆ โดยเฉพาะแฟนๆชาวไทยเนี่ยนะครับบทจะดีจะดีเหมือนจะดีนะครับแต่ก็ดีไม่สุด
ใช่ค่ะ
เคยเข้าเพลย์ออฟมาแวบหนึ่งพอจิมมี่บัตเลอร์ย้ายไปคราวนี้ก็หายเงียบเลย มีเจอทั้งปัญหาบาดเจ็บ เจอทั้งปัญหาผู้เล่นในทีมต่างๆเนี่ยไม่มีไฟในการเล่นความกระตุ้นความมุ่งมั่นต่างๆในเกมเนี่ยมันหายไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่ทำไมครับแฟนๆถึงน้อยมากๆในตอนนี้ และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าสิทธิ์ดราฟต์ปี 2021 ปีนี้ที่จะมีขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดพวกเขาหลุดอันดับ 3 ไปอ่ะ1ถึง3เนี่ยนะครับถ้าหลุดไปปุ๊บเนี่ย สิทธิ์อันนี้เนี่ยจะเป็นของ Golden State Warrior ทันทีเลยนะครับ เพราะพวกเขามี Protect แค่
ค่ะ
1-3 ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้หวย draft 1-3 ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นตั้งแต่อันดับ 4 ขึ้นไปไปจนถึงอันดับไรก็ตามเนี่ยเสร็จ
อ๋อ
Golden State Warrior ทันทีเลยนะครับ ในตอนที่พวกเขาเนี่ยเทรด D'Angelo Russell มาแล้วก็แลกกับ
ใช่ค่ะ
Andrew Wiggins ไปเนี่ยมันมีสิทธิ์ draft เนี่ยเหน็บไปให้ด้วย ดังนั้นมารอลุ้นกันครับสำหรับเกมหน้าเนี่ยพวกเขาจะเดินทางไปเยือน OKC Thunder นะครับในเช้าวันเสาร์ครับ 8 โมงครับ
ในฝั่งของ San Antonio Spurs วันนี้พวกเขาจะไม่มีตัวหลักทั้ง 2 คนค่ะ ลามาคัช อัลดริชมีอาการเจ็บที่บริเวณสะโพกซ้าย ในขณะที่ลูดี้เกมีอาการเจ็บที่บริเวณสะโพกขวาค่ะ วันนี้ทางทีมเนี่ยก็เลยขยับเอายาคอบโพเทลขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5ตัวแรก
ครับ
ในเมื่อ spurs ค่ะผู้เล่น 2 ตัวหลักแบบนี้นะคะ ก็เลยออกตัวไม่ค่อยดี โชคดีค่ะ ที่ยังได้ rookie draft อันดับที่ 11 เดวิน แวสเซลที่วันนี้มีผลงานที่ดีในช่วง quarter แรกทำให้ spurs ยังคงพอเกาะแต้มไปได้ และทางทีมเนี่ยยังได้เดมาเดโรซานค่ะที่วันนี้นะคะ
ครับ
ทั้งการลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษค่ะ การโจมตีห่วงการยัดห่วง เป็นการทำระดับ 30 แต้มแบบที่ไม่มีการยิง 3 คะแนนเลยนะคะ วันนี้ทำได้ดีมากๆ แต่การเล่นในช่วง quarter 2ของทีมเนี่ยก็ยังคงแย่อย่างต่อเนื่องหลักๆเนี่ยเป็นเพราะการเล่นของลอนนี่วอลเกอร์ค่ะกับเคนเดลจอห์นสัน
ครับ
ที่ทั้งสองคนเนี่ยทำแต้มรวมกันได้แค่ 8 คะแนนเท่านั้น
อืม
ยิง 19 ครั้งเข้าแค่ 3 ครั้ง ไม่ใช่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีความพยายามไม่มีความมุ่งมั่นในการเล่นนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยการเล่นของทั้งสองคนเนี่ยไม่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน และในช่วง quarter 3ค่ะ spurs เนี่ยก็พยายามไล่มานะคะ แต่ทางทีวูฟเนี่ยก็มีหมัดตอบโต้ตลอด จนกระทั่งไปเครื่องเย็นในช่วง quarter ที่ 4 ค่ะ เจอ spurs เนี่ย run เป็นชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเดมาเดโรซานเดชอนเต้โมเรยาคอบโพเทลค่ะทีวูฟเนี่ยก็ไม่มีหมัดตอบโต้แล้วค่ะ เครื่องเย็นไปจริงๆ spurs เลยสามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ เดมาเดโรซาน 30 แต้ม 8 rebound 6 assist field goal 52.6%ยาคอบเพอร์เทล 19 แต้ม 8 rebound 1 assist field goal 90%ค่ะวันนี้เก็บวงในเน้นๆ จบเกมซานแอนโทนิโอ spurs เอาชนะมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟไปได้ 111-108
ในเกมวันนี้นะครับรอนนี่วอลเกอร์เนี่ยยิง 10 เข้า 1 นะครับ คิดเป็น 10%นะครับรอดไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดต่ำกว่า 10%เนี่ยจะโดนไว้อะไร 3 วินาทีครับ วันนี้รอดไปนิดนึง ซึ่งก็อย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะว่าการเล่นของรอนนี่วอลเกอร์นะครับรวมไปถึงเคนดอลจอห์นสันเนี่ยมันดูอาจจะไม่ค่อยส่งเสริมกันเลยครับ ก็เลยเป็นส่วนทำให้ตอนแรกเนี่ยที่เปิดเกมขึ้นมาเนี่ยซานแอนโทนิโอ spurs เนี่ยยังดูไม่ค่อยไหลลื่นครับเป็นการออกตัวที่ค่อนข้างช้า และก็เชื่อว่าในอนาคตอีกไม่นานครับโค้ชป๊อปน่าจะขยับเอาเดริกไวท์เนี่ยกลับมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรกครับเพราะว่ามีเดริกไวท์ปุ๊บเนี่ยเกมมันไหลลื่นมากกว่าเกมมันเร็วมากกว่า มันทำให้ทีมของ spurs เนี่ยมีผลงานที่ดีกว่าในตอนเปิดเกม พอเปิดเกมดีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นครับแล้ววันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับทั้งเกมเลยเนี่ย spurs ตามกว่า 10 แต้มเนี่ย
ค่ะ
คิดเป็นแล้วเนี่ย 59% ในเวลาทั้งหมดนะครับในการเล่นวันนี้ ถือว่าเรียกว่าตามแทบทั้งเกมเลยโชคดีที่ในช่วง quarter ที่ 4 เนี่ยพวกเขากลับมาเอาชนะไปได้นะครับ
อืม
และเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเขามีการตามระดับกว่า 15 แต้มนะวันนี้ตาม 16 แต่การที่แบบตามระดับนี้เนี่ยตลอด
ค่ะ
8 เกมก่อนหน้านี้เนี่ย spurs เนี่ยแพ้เรียบเลยนะชัยชนะวันนี้เลยเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเขาตามระดับ 15-16 แต้มแบบนี้แล้วกลับมาเอาชนะได้ครับในส่วนของ rookie draft อันดับที่ 11 เดวิน แวสเซลครับวันนี้สามารถขโมยได้อีก 1 ครั้งนะครับทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนที่ 2 นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม spurs ต่อจากโทนี่พาร์เกอร์ตำนานของทีมเลยนะครับที่ในช่วง
ค่ะ
20 เกมแรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเองเนี่ยสามารถยิง 3 คะแนนลงระดับ 20 ลูก
อือฮะ
แล้วก็มีการขโมยนะครับระดับ 20 ครั้งครับ การที่ rookie คนหนึ่งเนี่ยครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มีสถิติเทียบเท่ากับตำนานแบบนี้เนี่ย ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งสิ้นครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เกมหน้าค่ะ พวกเขาจะออกไปเยือน Houston Rockets ทีมร่วมรัฐเท็กซัสค่ะ วันอาทิตย์ 8 โมง เรามาปิดท้ายกันที่ New Orleans Pelicans เปิดบ้านรับการไปเยือนของ Phoenix Suns
เกมวันนี้นะครับถือเป็นเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน ESPN ครับแล้ววันนี้ Pelicans จะได้ตัวสตีเวน แอดัมส์ครับกลับมาจากการบาดเจ็บน่องซ้ายนะครับวันนี้เขากลับมาทำการแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่งครับเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยวันนี้ Pelicans เนี่ยทำได้ดีมากๆครับแป๊บเดียวเองครับภายใน 3 นาทีเนี่ยออกนำห่างไปถึง 12-3 แต้ม suns ในวันนี้นะครับเจอ zion williamson ครับกลายร่างเป็นอนาคอนดาตัวใหญ่ตัวเลื่อมๆเนี่ยนะครับเลื้อยพลิ้วไหวเนี่ยครับโอ้โหพิงปุ๊บหมุน spin วางหมุน spin โจมตีห่วงเรียกว่าวันนี้เนี่ย Phoenix suns งงไปเลยครับ quarter แรก quarter เดียวเนี่ย zion williamson กดไปถึง 15 แต้ม พร้อมกับ 4 rebound เกมบุกนะครับ เรียกว่า Phoenix suns นะครับตั้งตัวไม่ทันเลยครับเจอ
ค่ะ
zion williamson มาเป็นชุดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงในแถมวันนี้มียิง 3 คะแนนวงนอกอีกลูกหนึ่งนะครับและเขาก็ยิงได้ด้วยเป็น 100% เลยวันนี้ยิง 1 เข้า 1 ครับในขณะที่แบรนดอนอินแกรมครับวันนี้เนี่ยแม้ว่าการยิง 3 คะแนนของเขาจะไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับแต่การลุยเข้าไปเอาฟาวล์การยิงระยะกลางของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องทั้งเกมนะครับในขณะที่ลอนโซบอลครับวันนี้เป็นอีกเกมนึงครับที่เขามีการยิง
อ่าฮะ ค่ะ
3 คะแนนที่ดีครับวันนี้กดไป 18 แต้มแม้ว่าการ run play การ assist ต่างๆให้กับเพื่อนเนี่ยอาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับแต่วันนี้ถือว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยลอนโซมีการยิงที่ดีจริงๆครับสตีเวนแอดัมส์ที่เพิ่งกลับมาช่วยทีมเนี่ยนะครับวันนี้ก็ทำได้ดีครับการเก็บแต้มใต้แป้นการช่วยทีม rebound เนี่ยวันนี้ลงมาถูกที่ถูกเวลามากๆมาประกบกับดีแองเดรเอตันทำให้ดีแองเดรเอตันวันนี้เล่นยากมากๆครับทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กันวงในได้อย่างสนุกจริงครับและอีกหนึ่งคนครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือเจเจเรดดิกครับก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
2 เกมเนี่ยสภาพร่างกายของเขานี่คือปกติเลยนะครับแต่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันเลยสักนาทีเดียววันนี้มีโอกาสลงทำการแข่งขัน
อ่าฮะ
18 นาทีครับผลงานของเขาก็คือกลางๆแต่นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงมีข่าวลือการเทรดออกมาครับ pelicans ในวันนี้ครับถือว่ามีเกมที่ดีกว่ามากครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับการเล่นสวนกลับการยิง 3 คะแนนการ turnover ที่น้อยกว่าเป็นเท่าตัวเนี่ยนะครับบางช่วง
ค่ะ
pelicans นำห่างถึง 28 คะแนนครับไม่ว่า
อืม
Phoenix Suns เนี่ยจะพยายามไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันครับ
ค่ะ
และพวกเขาก็เอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ zion williamson ครับ 28 แต้ม 7 rebound 6 assist field goal 85.7% ครับโอ้โหยังโหดเลยฮะแบรนดอนอินแกรม 23 แต้ม 4 rebound 6 assist field goal 41.2% เกมวันนี้หลักๆแล้วเนี่ย Phoenix Suns เนี่ยไม่สามารถต้านทานการเล่นเกมบุกของ zion williamson ได้เลยครับ ทุกครั้งที่ zion ทะลวงเข้าไปเนี่ยนะครับ Phoenix Suns เนี่ยพยายามจะต้านพยายามจะขวางเหมือนพยายามมีกำแพงกั้นเนี่ยแต่เอาไม่อยู่จริงๆครับวันนี้เนี่ยนอกจากความดุดันแล้วเนี่ยนะครับยังมีความพริ้วไหวครับ
ไม่ไหวนะคะ นี่
เหมือนงูอนาคอนดาที่มันเลื้อยฟุบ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 ทะลวงห่วงมีทั้งยัดห่วงหนักๆครั้งแล้วครั้งเล่ามีทั้งหมุน spin ไปวางมีทั้งข้ามคอกไปวางห่วงเรียกว่าโอ้โห zion williamson มีความคล่องตัวเกินสภาพร่างกายของเขานะครับนี่ถ้าเกิดมีการยัดห่วงหนักๆโชว์เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหรับรองเรตติ้งกระฉูดแน่นอนครับแต่ตอนนี้เนี่ยมาลุ้นกันเลยครับว่าเขาจะติด All Star หรือเปล่ายังมีเวลานะครับอย่าลืมโหวตนะครับตอนนี้เนี่ยโหวตไปได้เรื่อยๆครับจนถึงวันที่16นะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยวันที่16ยังคงโหวตไปได้เรื่อยๆผู้เล่นตัวจริงของ All Star เนี่ยจะประกาศวันที่18ผู้เล่นตัวสำรองจะประกาศวันที่23นะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้โหวตเนี่ยยังมีเวลาครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า zion เนี่ยสุดท้ายแล้วจะติด All Star ครั้งแรกในชีวิตการเล่นของตัวเองหรือเปล่าครับแต่เกมหน้าเนี่ยพวกเขาต้องเดินทางไปเยือนเพเซอร์นะครับวันเสาร์ 7 โมงเช้าครับ
ในส่วนของ Phoenix Suns ค่ะ หลังจากที่เอาชนะ Dallas Mavericks มาได้ด้วยการยิง winning shot ของเดวินบุ๊กเกอร์วันนี้ค่ะพวกเขาก็ตั้งใจอยากจะมาคว้าชัยชนะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นสิคะเกมวันนี้เนี่ยเหมือนไม่ใช่วันของพวกเขาค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าอย่างคริส paul บิเคลบริดเจสค่ะที่มีฤดูกาลที่ดีนะคะหรือว่าจะเป็นแคเมรอนจอห์นสันค่ะ
อืม
วันนี้ทั้ง 3 คนเนี่ยเล่นต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
จะมีก็แต่เดวินบุ๊กเกอร์เท่านั้นที่สามารถทำให้ทีมอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าวันนี้จะยิง 3 คะแนนไม่ลงเลยสักลูกเขาก็พยายามลุยพยายามทำแต้มให้กับทีมดิอังเดรเอตันวันนี้ค่ะมิเน่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ
ครับ
เจอทั้ง zion ค่ะ เจอทั้งสตีเฟนแอดัมส์ค่ะ
อืม
ดูแล้วเนี่ยไม่ไหวจริงๆ รูปร่างของผู้เล่น Phoenix Suns เสียเปรียบ 2 คนนี้มากๆ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็พอเกาะกันได้ แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะซันเนี่ยไม่มีโอกาสแม้จะขึ้นนำ pelicans แม้แต่ครั้งเดียว เกมบุกของ suns เนี่ยก็หายไปดื้อๆมีเพียงเดวิดบุ๊กเกอร์เท่านั้นค่ะอย่างที่บอกที่พอจะทำแต้มได้บ้างนะคะ จบเกมก็แพ้ไปค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้เดวินบุ๊กเกอร์ 25 แต้ม 4 rebound 2 assist field goal 45% ดิอังเดรเอตัน 13 แต้ม 11 rebound 2 assist field goal 66.7%จบเกม New Orleans Pelicans เอาชนะ Phoenix Suns 123-101 สำหรับเกมวันนี้ค่ะ Phoenix Suns ไม่มีอาวุธตอบโต้ New Orleans Pelicans จริงๆนะคะ เขายิง 3 คะแนนลงเพียงแค่ 8 ลูกถือเป็น 22.9%เท่านั้น
อืม
ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองมากๆ และก็เป็นอีกครั้งที่ Suns ไม่สามารถยืนระยะความยอดเยี่ยมและความสม่ำเสมอที่ดีในการเล่นได้ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะยังคงอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟก็ตามและเกมหน้าไม่เป็นไรค่ะ แก้ตัวใหม่ พวกเขาจะเจอกับทีมบ๊วยของลีกอย่าง Detroit Pistons ค่ะ วันเสาร์ 9 โมงเช้าต้องชนะสถานเดียว และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ตารางอันดับในขณะนี้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับการเล่นอันสุดยอดของ zion williamson ค่ะ เพื่อนๆ คิดว่าเขาจะติดออสตาร์ไหม คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างนะคะ และท้ายสุดนี้ค่ะ เดินทางสุดแสนซากดไลค์หน่อยนะจ้า
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ 30.9% ที่ยังไม่ได้กดนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสุดๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ